ผมก็ดูในคลิปนะดูใน
โยง ครับ วิธีการโยงต้องไปดูของ
โทรศัพท์ อาจารย์วิษณุแกไปสาธิต
<laughs>
ตาม
ครับ
ไป อะไรทั้ง
เอาก็ไปกันทั่วหมดแล้วนะไปกับด็อกเตอร์นี่นะไปกันสองคนเนี่ยบางที <laughs> อันนี้เขาเห็นแล้วเขาออกมาแล้ว
โคราช ไปไหนก็เห็น ไปกับ ก็ไม่รู้นอกก็เห็นแต่หน้าอาจารย์นี่แหละ ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ผมเป็นคนถ่าย
โอ้
อ๋อ
<laughs> แต่เมื่อก่อนก็เป็นคนถ่าย
ไปสองคนคนหนึ่งถ่าย
<laughs> เป็นคนถ่ายผมพูดเดี๋ยวนี้เขา
ครับ
จับจอบ
ออกแล้ว
ครับ
อันนี้เอาเขาอยู่ในรูปเนี้ย รูปว่า
ที่นี่ผมมา
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
อืม
ตำบลสุขไพบูลย์
อืม
อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาครับ
อ๋อสุขไปบุญ
ปลูกทุเรียนออกลูกแล้ว
ครับปลูกทุเรียน ได้ 4 ปีครับได้4 ปี
เออ เออ
นะไม่คิดว่ามันจะออกลูกนะครับ
นี่เดือนมกรานะเนี่ย
ถ้าในเดือนมกราเนาะ
นะครับ
หลง
มี ทุเรียน
หลง อดี
เนี่ยสวยด้วยนะ
ตผู้ใหญ่นะฮะอดีตผู้ใหญ่
อดีตครับเป็นอดีต
อดีตผู้ใหญ่คำปองนะครับ
ก็ ครับผู้ใหญ่อดีต
คำปอง ผู้ใหญ่คำปองเบ้าคำ
ผู้ใหญ่คำพอง
ก็ทำงานส่วนรวมมานาน
ครับมาประมาณสัก10 กว่าปี
งั้นขอเข้ามาชมตรงนี้หน่อย
แล้วตอนนี้ทำงานส่วนตัวแล้ว
<laughs>
ทำงานนี่ ก็กำลังจะเลือกตั้งนอบตครับก็มาเป็น รอง
อ๋อเป็นรอง
ครับรอง
นายก
สภานะครับ
เอาลองสภา
อ๋อ
องค์การบริหารส่วนตำบลสุขไพบูลย์
ดีดีหนีไม่พ้นทำงานส่วนรวมเนาะ
ได้
ครับก็
<laughs>
ตอนนี้ก็เป็นผู้นำ
เป็นผู้นำอยู่ครับเป็นผู้นำ
เออ
นะครับอบต.
อ่ะ ในฐานะผู้นำ
เพิ่งเข้ามา
เดี๋ยวเชิญ
แนะนำทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
อันนี้พัน หมอนทองครับ
หมอน
อ๋อ
พันหมอนทอง
ปลูกนานยังครับ
ปลูก ประมาณ4 ปีครับได้4 ปี
ขนาดนี้นะครับ4 ปี
4 ปีกับ2 เดือน
อ๋อ4 ปีกับ2 เดือนเส้นรอบวงก็ประมาณ60 70เนาะ เออ
4 ปีนะครับเนี่ย
ครับ 4 ปี2
เออ
เดือนเศษ
อืม
พอดีเราได้มีโอกาสได้แวะมาเยี่ยมชมเพราะว่า ใช้ไอตัว RD ผมมานานนานนานโข
ผมใช้อาดีนี่ประมาณสัก
กี่ปีละ
3 ปีครับ
3 ปีแล้วนะเนี่ยทำมา 3 ปีแล้ว
ใช้มา 3 ปี
ครับเริ่มปลูกผมปลูกทิ้งเฉยๆนะครับนี่ปลูกไว้
ปลูกทิ้ง
ตอนนั้นผมเป็นผู้ใหญ่ก็เลยยากไม่ได้ค่อยไม่ดูเท่าไหร่
เฮ้อ
ปลูกทิ้งแบบไม่ได้
มันมาดูแล
เน้นการดูแล อย่างใกล้ชิด
ครับไม่ได้ดูแล
มีให้น้ำแล้วก็ฉีดอาดี
ครับให้น้ำแล้วก็เสียดีใส่ปุ๋ย
ปุ๋ย
สูตร 15 15
สูตร กี่กรัมมือ
อ๋อ
ก็ประมาณ
ขนาดนี้
2 กำมือ
2 กรัม
2 กรัม
ครับ 2 กำรอบๆนะครับบางทีก็2
ต่ อเดือน
เดือนใส่ทีหนึ่ง
2 เดือนใส่ทีหนึ่ง
ครับ
โอ้
2 เดือน
2 กรัม
ครับ2 กรัม
เลยได้ลูกเลย
ครับก็ฉีด RD ดีประมาณจัก บางทีก็15 วันบางทีก็7 วัน บางทีก็เดือนหนึ่ง
โอ้ อ๋อแล้วแต่จังหวะเราว่างเหรอ
นะครับไม่ได้ <laughs> ครับ
ถ้าทำ7 วันตลอดนี่โอ้โหสบายเลยเนี่ยแล้วมันหลงมาไงก็ฉีดไป
ก็
มาแล้วไม่ได้เร่ง
ผมก็ฉีด RD 2551เนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็
ออกลูกมา
ตอนมันจะเป็นลูกประมาณเดือนอะไรเดือน
อืม
อะไรเนาะเดือน 10เนี่ยเดือนอะไร
เดือน 10
เดือน
ประมาณ กันยา
กันยาเนาะ
กันยา
ประมาณกันยา
กันยาตุลาครับ
มันออกลูกไงครับมันออกดอกผมก็ว่า
มันออกดอกมา
ผมไม่คิดว่ามันจะติดผมก็เลยมาลองฉีดดู
แล้วมันติดอย่างที่เห็นเนี่ย
มันก็เลยติดที่เห็น
อ๋อ
อืม
ประมาณ60 กว่าลูก
อืม
ที่ติด
นี่นะ60 กว่าลูก
ครับ
แล้วมีร่วงไปบ้างไหม
มันก็มันดอกไม่เยอะเนาะดอกมันไม่เยอะเท่าไหร่ มันก็
โอ้
ผมคิดว่าจะ
ก็ปีแรกอะเนาะ
เอาไว้ไหมเนาะครับปีแรกครับ
ปีแรกจะเอาอะไร
มันติดเองมัน
มากไม่ได้นะ
ครับเอามาไม่ได้
โดยรวมแล้ว มีกี่ต้นครับมีที่
กี่ต้นครับนะ
ก็ประมาณ7-8 ต้นครับ
7-8 ต้นแล้วก็
อ๋อที่ติด
ครับก็มีสุ
ที่เป็นลูกกันนะ
ประมาณ
กไปแล้วนะต้นที่มัน
อืม
ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่มันก็เป็นแค่7-8 ลูกนะต้นเล็กๆนะ
ฮะเนี่ย
ครับนะต้นตัดไป
เฮ้ย
กินแล้วตัดไป
อันนี้ใก
<laughs> ทานแล้ว
ล้ตัดยังเนี่ย
ยังท่าน
ก็นี่ก็ประมาณ
ยังท่าน
หมดเดือนนี้แหละครับหมดเดือนนี้คิดว่า
สิ้นเดือนเนี่ย ยัง
มันยังอยู่
เขียวปึ๊ก
เดือน
ก็อีกประมาณ20 กว่าวัน
ครับประมาณ
ตัด
20
ประมาณอีก2 อาทิตย์อะ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์คิดว่าจะ
ครับ
ญาติเยอะก็ไปแจกญาติหรือว่าเอาขาย
ก็คิดว่าจะเอาไว้ทานก่อนนะครับ มีญาติเยอะด้วยแล้วก็
<laughs> หยาดเยอะ <laughs> แล้ว
<laughs> ทั้งหมดมีกี่ต้นครับ
ทั้งหมดนี่มันก็ มันปลูกปีละเล็กเนาะมันปี ประมาณ200นะครับ
โอ้
โอ้ทำไมติด
เมื่อกี้ไปถ่ายมา50 ต้นเขาได้200,000ทีนี้200ได้เท่าไหร่อ่ะ
ใกล้แล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้ครับยังปลูกยังไม่ได้ศึกษาพอเลย
หามเขียวปึ๊กเลย
800,000ได้แล้วมั้ง200อ่ะ
ครับ
ลุง
ถ้าได้500,000ดีใจไหมเนี่ยปีหน้า
เพราะ ดีใจครับ คิดว่ามัน
ทำพืชเคยได้ไหม
ยังไม่เต็มที่ ไม่
เคยจับเงิน500,000ไหมตั้งแต่ทำพืชเกษตรมาเนี่ย
ก็มียางครับเพราะว่ายาง
ยัง
ได้ครับได้เพราะว่า
อ๋อเคยจับเหรอ
ยางพารามีอยู่70-80 ไร่ก็พอได้อยู่
เออต้นเขาแห้งว่ะท่าน
70-80 ไร่
ปีหนึ่งก็ได้เนาะ
ลุงต้องเอาไม้ค้ำแล้วเนี่ย
ก็พอได้ใช้หนี้ <laughs> พอได้ใช้หนี้
<laughs> ผู้ใหญ่ต้องเอาไม้ค้ำแล้วเนี่ยมันฉีกแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะติดเป็นราวหมดเลย แน่นขนาดนะ ดกๆเนาะ
ทีนี้เราต้องคัดดอกบ้างอะครับ
อ้าวเว้นระยะครับ
ให้เหลือที่เราต้องการปลายมากก็ไม่ดี
ผู้ใหญ่อย่าว่าผมไหม
กลางๆ
ไหน
อย่าว่าผมนะ
ใกล้ใกล้ต้นมากก็ไม่ดี
ไม่ว่าครับ
ไม่ว่านะ
ครับ
อ่ะอย่างนี้
แต่งดอกบ้างดอกจะได้ใหญ่
ผู้ใหญ่ อย่างเงี้ย
เออ
ผู้ใหญ่รูดทิ้งเลยไม่ต้องเสียดายครับ
เออ เออ
โอ้
ไม่
เนี่ยอย่างนี้รูดเลยนะครับ
ได้หรอกครับ อืม ถ้า
ปลายกิ่งอะรูดทิ้ง
ไปถึงรูดทิ้งเลย
ครับ
ถ้ามันมีลูกจริงมันก็น้ำหนักมันก็กดลงอย่างเงี้ย
โอ้
กำลังมันเสีย
แล้วเวลามันส่งอาหารมันส่งที่ปลายก่อนแล้วก็ไอ้พวกนี้มันจะสมบูรณ์เร็ว
อืม โอ้
ครับอย่างเงี้ยเขาตีออกหมดครับเนี่ยอย่างเงี้ย ครับเนี่ยเราต้องมีเวลากับเขาอะครับ นะครับ ทิ้งเลยไม่ต้องเสียดายเขา
โอ้ไม่ต้องเสียดาย
อืม
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ไป แล้วไม่ต้องเอาไปทิ้งไหนนะทิ้งไว้อย่างเงี้ย
อืม
โอ้
เพราะเขามีความสามารถ เป็น
เป็นอาหาร
อาหารเขาไปด้วย
อืม
นะครับถ้าไม่ใช่อาหารมันไม่มีดอกหรอก <laughs> อาหารรวมเวลาดอกบาน ขาวโพลงเลยทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับไม่ต้องกวาดออกเนาะ ฮะ
นอกจากใช้ RD แล้วก็จะแนะนำอีกนิดหนึ่งว่าเวลาฉีด RD เนี่ยเวลามีดอกเนี่ยเราก็ฉีดเน้นดอก
ครับติดใต้ตรงพุ่มครับ
ต้น ไม่ต้องฉีด
ไม่ต้องฉีดใบ
ใบ ถ้าฉีดใบจะแตกใบอ่อน
โอ้
เออ
มีลูกก็ฉีดลูกเลยนะครับ แล้วก็ฉีดดิน
นี่เหรอ บางคนเขากลัวนะ
รอบ ลูกใหญ่ไม่ใหญ่อยู่ที่การฉีดที่ดิน
โอ้
ดินจะละลาย
ที่นี่ไม่ค่อยมีลมเนาะ
เข้าไป
ไม่ค่อยมีครับ
มันสวนยางบัง
อากาศนิ่งส่วนมาก
ธรรมดานี่เขาจะตะลูกไว้เลยนี่ครับ เอาเชือกฟางมัดปุ๊บก็
โอ้
อ้อมไปอย่างเงี้ยครับไม่ให้มันแกว่งไม่ให้มันแกว่ง
โอ้
ถ้ามันลมนะครับ
ลมไม่ค่อยมี
ลมไม่ค่อยมีก็ไม่เป็นไรถ้า
เอาสัก5 ลูก
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดช่อแล้วลูกนี่มันทานไม่ไหวแล้วกิ่งเนี่ย
เออ
4 โลอะครับ4 โลอะเอาเท่าไหร่อะเนี่ย 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาไว้9
ต้นเยอะกว่าเขานั่น 18 ลูก ผมเอาออกเลยมันติด
ลูกไม่ถึงอะครับ
เออ
อย่างน้อยคุณต้องใช้ประมาณสัก4 ลูกเนี่ยเต็มที่เลย3 ลูกเอากิ่งเนี่ยไม่งั้นเอาไม่ไหว เพราะมันใช้มันดูดอาหารเยอะกิ่งแค่นิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวแค่กำมือเนี่ย
เออ
ครับ จริงๆแล้วถ้านั่นนะ
มันความสามารถมันไง
ใช่เนี่ย
เราก็กิ่งใหญ่หน่อยแล้วก็หลายลูก กิ่งเล็กก็เราก็เอาไว้น้อย
ครับ
อืม
บางคนจะเสียดายนะครับถ้าอย่างนี้ระยะมันได้เนี่ยอย่างนี้ได้2 ลูกอย่างเงี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อืม
ครับ
วิธีการให้น้ำทราบยังครับ มากน้อยอะไรเงี้ยเข้าใจยัง
ก็ ยังไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่า
มันไม่เข้าใจ ก็ ระยะนี้ก็ใกล้หัวกำไรก็ยังให้น้ำมากอยู่ ไปถึงหัวกำไรมันจะล้มแหลก เนี่ย ให้น้ำสูงสุด ของต้น นะ พอถึงหัวกำไรให้น้ำสูงสุด แล้วก็เขาเริ่มเป็นดอกขาวอะไร
อีก2 อาทิตย์อีก2 อาทิตย์ได้
เราก็ดูดอกขาว
เนี่ยลุงไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ว่า
แน่น
ดอกขาวเกินแล้วก็ลดน้ำ ลดลงมา 30%
ถ้าดอกมันบานสีขาวขาวจัดนะจะไม่ติดนะลุงนะ
วันเว้นวันหรือ
สีขาว
สีขาวจะไม่ติด
ถ้า
วันเว้นวันหรืออะไรฮะให้น้ำ
2 วัน 3 วัน
2 วัน 3 วัน
2 วัน 3 วัน
นี่นะ
ครับ3 วันส่วนมาก 3 วัน
หนึ่งชั่วโมง40 นาที
30 นาที
30 นาที
30 นาที ให้เยอะ ช่วง
ช่วงนี้ให้เยอะได้
ให้เยอะได้
หัวกำไร
ใกล้บานนะใกล้บานหรือมันบานน่ะเราก็ต้องลดน้ำลงมานิดหนึ่ง ลดมาสัก25 นาทีหรือ 20 นาทีครับ
แล้วก็ดูสีดอก
ถ้าดอกเหลืองมันเทียนไขอ่ะติด ครับ
เอา
ถ้าขาวโพลงเนี่ยไม่ติด
ไม่ติด
ครับและอีกอย่างหนึ่งนะในศาสตร์ของชาวบ้านเลยนะ
ก็เว้นไว้
ตอนถ้าบานเดือนหงายอ่ะ จะติดน้อยกว่าเดือนมืดถ้าเดือนมืดติดดีกว่า <laughs> จะ
ก็ให้น้ำเยอะๆช่วง
ครับ ช่วงนี้ได้
ดอกจะออกอ่ะ ดอกจะเริ่มออกอ่ะให้น้ำเยอะแค่ครั้งเดียว
ครับ
แล้วก็ห่างเลย
หัว
ห่างแล้วก็ดูสี
อีก
ขาวเกินก็หยุดเว้นไปอีกวันหนึ่ง
เกือบ20 วันแล้วเนี่ยกว่าจะได้ตัด
พอเหลืองอ่อนๆครีม เราก็โอเค เราก็จับอ่ะ
ลุง ต่อไปลุง
4 วันครั้ง เราก็ค่อยๆไล่ไป
<laughs> ลุงต้องเว้นระยะ
สูงสุด แล้วก็ลดลง
ลุงเขาคิดว่า มันมีความสามารถที่มันออกดอกได้ไม่ได้เปิดตาดอกเลย ใช่ไหมใช้ตัวนี้เลย
ใช่ตัวนี้
<laughs>
เดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวผมจะเว้นระยะให้ก็ได้ครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาเว้นได้ครับเนี่ยอย่างเงี้ยเว้นระยะเขาครับโอ้เนี่ยกิ่งมันฉีกแหกหักแล้วเนี่ย นะทางปลายนะครับเรารูดออกเลยครับ ครับ ไม่ต้องไปเสียดายครับเพราะว่าทางนี้ถ้ามันมีอาหารได้กินมากๆมันก็ติดได้ดี เอาไว้เยอะ
ฉีดดอกมันบ้าง
ๆดอก
จะได้โตเร็ว
นี่เพิ่งฉีด ได้6 วัน 7 วันพรุ่งนี้วันเสาร์วันเสาร์
วันเสาร์ฮะ ลุงต้องขยันรูด
นี่นะครับติดเยอะกว่าเขา18 ลูก
ฮะ ต้นนี้เหรอ
ตัวนี้มันเยอะ
อ้าวเอามีลูกอีกเหรอ ฮะ
เยอะกว่าเขา10 กว่า <laughs> 18
โอ้ยอันนี้มัดแดงๆไว้ใครจองหรือเปล่า
เขาจองครับเขาจอง
เขาจองแล้ว เอา แม่เสียดายนะมันไม่แก่
อันนี้ค่ะ ปกติคนบุรีเขาโทรมาเขาบอกว่าเอาทั้งหมดนั่นแหละ
เหรอ
เขาจองทั้งหมดเลยเขาบอก
จองทั้งหมดเลย
แต่ ไม่ได้ครับผม มีญาติเยอะผมอาจจะให้ญาติ
โอ้ย
เดี๋ยวปีหน้า
ลุงอาทิตย์เดียว
ก็พอแจก พอขายแล้ว
ครับครับก็มันไม่มี
เอ้ลุงหนามเขียวดียังเร็วลุง
ยากงานอะไรติดธุระอะไร
อ้าวลุงเนี่ยลุง ไม่บริหารตรงนี้เลยลุงเอ๋ยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ากิ่งมันฉีกมาเสียดายกิ่งแน่นอนเลยเนี่ย
โอ้
ลุง ไม่ง้อยก็ยังเอาเชือกมามัดตะเขาไว้สักหน่อยครับเนี่ย ครับ อันตรายเหมือนกัน
RD 2551นี่ถ้าไม่ฉีดนี่แมงเยอะ
ฮะ แมงเยอะ
ครับ
ไอตัว RD นี่นะ
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
ฮะ
ถ้า ลืมไปนิดหนึ่งลืมไปประมาณสัก2 อาทิตย์นี่มาดูก็แปลกแล้ว
ผู้ใหญ่ใช้ของผมตลอดนะครับมันค่อยมีปัญหาหรอกครับ
ต้องใช้ตลอด
ปัญหามันจะลดน้อยลง เนี่ยโอ้โห
ต้อง
ถ้าไม่ได้ใช้ RD แมงเยอะ
แมงเยอะครับไม่รู้ว่าอะไรใบกุดใบงอ
แมงเยอะ อ๋อฮะ
นะครับก็โอ้แปลก
แปลกไหม
ปัญหาเยอะ
ผมคิดว่ามันอะไรน้ำใสๆ <laughs> มันเป็นยังไงมัน
<laughs> อะไรน้ำใสๆเหรอ ต้องลูดออก
พิเศษผมว่าคิดว่า
มันเป็นงานวิจัยครับ
โอ้ผมว่าพิเศษ
อ่า
RD 2551
ตัวนี้
ผม คุยกับอาจารย์ว่าผมจะ
โอ้ยเยอะเนี่ย
ทำต่อเนื่องไปเลยดีกว่า
ใช้ต่อเนื่องเลยครับใช้ต่อเนื่องครับ
ถ้าอย่างอื่นเราก็
เนี่ย อย่างนี้ลูดทิ้ง
ทำไป
ลูดทิ้งไปเรื่อยๆ ใกล้แล้วเนี่ยไม่ถึงอาทิตย์แล้วเนี่ยเอาลูกนี้
ยาวิเศษเหรอ
แก่ลูกนี้แก่เร็ว
สงสัยจังเลยเหรอ
สงสัยจังเลยอ้าว
แตกใบ
เนี่ย
เราอย่าไปฉีดใบ
อืม
เราฉีดกิ่งฉีดลูกฉีดโคน
อืม
เนี่ยมันจะได้ไม่แตก
ผม
แต่ถ้าเราไปฉีดใบปุ๊บมันจะแตก
อืม
ใช่
มันจะแตกไปเรื่อยๆตอนมีลูกก็แตก
ใช่
อืม
ผู้ใหญ่เนี่ยอย่างกิ่งบนกิ่งนิดเดียวเนี่ย
ยิ่งเราฉีด
ผู้ใหญ่ถ้าเกิดมันฉีกขึ้นมาเนี่ยปีหน้ามันไม่มีลูกแล้วมันฉีกมาแล้วนั่นน่ะ
มันได้อาหารก็แตก
ลูกงาม
ผู้ใหญ่ไปเอาอะไรมาค้ำหรือโยงไปหน่อยหนึ่งครับเพื่อประคองเขาไว้นะเพราะมันโตเร็ว
ลูกเริ่มโตแล้วใช่ไหม
แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันไม่อยู่ในไอ้วัยที่ จะร่วงแล้ว
อืม
ฉีกอะไม่กิ่งฉีก
มันแตกออก มันแตกออกมาได้ไม่เป็นไร
<laughs> กิ่งมันฉีก
ครับ
อืม
กิ่งมันฉีก
แต่ช่วงเล็กๆก็ไม่ได้ ช่วงเป็นหางแย้เป็นลูกเล็กๆอ่ะ
โอ้
จะให้แตกใบอ่อนไม่ได้
วางกิ่งนิดหนึ่งกิ่งเล็กๆนะอย่างนี้ฉีกได้ถ้าฉีกแล้วเสียเลย
ครับ
ต้องฉีดกิ่ง
มันพอโตปุ๊บ
โคน
ครับ
ต้องรีบ
แรก
ครับ
นะครับก็มีผู้แนะนำ
ครับ
มา ทำบอกพิธีว่าปลูกอย่างนี้อย่างนี้
อืม ครับ
นะครับผมก็ทำตามเขา
เขาบอกว่ายังไง
มานี่มาลงมาคุยกันหน่อย
เขาบอกว่า เวลาปลูก
มานี่มานี่มานี่
นะครับเอา
มา
ต้นเหลือไปนิดหนึ่งอย่าถมทั้งหมดเขาบอกว่าเหลือไว้สัก
มายืนตรงนี้มา
ครับ
5 เซน
ครับ
นะครับก็ผมก็ทำ
ครับ
แล้วก็ ทำมาเรื่อยๆแล้วก็มา
อาเชิญมานี่หน่อยอาเชิญมานี่หน่อย
พอปีหลังมาปีที่3นี่ผมก็ใส่อดี
ครับ
นะครับใส่อดี มาสีดมาใช้ นะครับมาใช้
มาคนดูแลเป็นไรครู
และผลประโยชน์การปลูกนั่น
มานั่งยืนมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
นะครับก็ไม่ได้ดูแลเท่าไหร่นะครับทำดีๆนะครับอาจว่า
อ่า
ครับ
จะสวยกว่านี้นะครับ
อ่า
และก็จะดีกว่านี้แต่ผมยัง ไม่ค่อยได้สนใจมันมากเท่าไหร่เพราะว่างาน อย่างอื่นก็มีเยอะ
ทำงานส่วนรวมอยู่
นะครับผมก็ปลูกให้พี่น้อง
อืม
ดูเนาะ
คิดว่าจะทำให้พี่น้องมาดู นะครับแล้วก็จะศึกษานะครับศึกษาเรื่องนะครับการ
อ่า
วิธีปลูก
วิธีปลูก
ต่อไปนะครับก็ คิดว่านะครับอีก ปีนี้นะครับก็จะลงอีกประมาณสัก 200-300 ต้นนะครับแปลงที่
อืม
ข้างหน้าครับยังปลูกมัน
อ๋อทางหน้านี้ใช่ไหมครับอันนี้เป็นที่ใครครับเนี่ย
ครับทั้ง 10 ไร่อันนั้นของผมเหมือนกันครับ
อ๋อนี่ยาวไปถึงถนนเลยครับ
ยาวถึงถนน
ปลูกที่ปลูกยูคาแล้วก็
อ๋อเหรอ
ป่าปาล์มด้วย
ฆ่าทิ้ง
อ๋อ
นะครับคิดว่าจะปลูกทุเรียน นะครับให้
แล้ว ที่นี่ทำไมดินมันอย่างเงี้ย
แล้วก็จะศึกษาต่อนะครับเพราะยังไม่เก่งนะครับการปลูกทุเรียน
อ่าต้องศึกษาไปครับ
นะครับยังไม่รู้ทั้งหมดนะครับเรียนไม่ยังไม่ได้ครึ่งเลย
อ่า
นะครับพึ่ง
เดี๋ยวทุเรียนเรียนไม่จบ
ครับ ก็คิดว่าจะพึ่ง
<laughs>
อาจารย์พิษณุนี่แหละ ก็ดูอยู่ครับดู
ก็ อ่า
แกไปปลูกตรงนั้นตรงนี้
ผมเพิ่มได้อ่า
นะครับก็ดูคลิปแกนะครับว่าปลูกทำอย่างนี้อย่างนี้
กับผมกับด็อกเตอร์ก็ดูแลชาวสวนกันไปอย่างเงี้ยครับ
นะครับผมก็ ยังไม่เก่งนะครับการ <laughs>
<laughs>
พูดจาปราศัยให้พี่น้องเรานะครับ
อ่าครับ
ก็จะศึกษาใหม่นะครับจะพยายามนะครับทำให้ดีที่สุด
ผมก็มาที่นี่บ่อย อืม
นะครับเพราะว่าเป็นพืชที่คนต้องการเยอะ นะครับ ก็จะศึกษาต่อนะครับ
ที่
อาจารย์หรือว่าด็อกเตอร์นะครับขออภัยด้วยนะครับการ
ที่นี่ ที่ ที่นี่เป็น
ลองทดลองดูแปลง ต่อไปครับเพิ่งปลูก
จริงๆสวนทุเรียนแถวนี้มีเยอะนะ
อันนั้นได้ 2 ปีกว่า อันนั้นได้
มีเยอะครับ
อายุประมาณนี้ครับแต่ว่า
ที่บ่อลิงก็มีบ่อลิงที่คอนลำเพียกนะครับผมก็ไปลำเพียกมานะครับแต่ดินที่นี่ดีมากเลยดูนี่มันร่วน
ไม่รู้วิธี
ทำไมเป็นดินแดงอย่างนี้เนี่ย ดินภูเขาไฟหรือเปล่า
ก็
อันนี้
โซนนี้ก็จะเป็นโซน
มีคนมาบอกว่าจะขายอยู่ครับอาจารย์เอาไหม
<laughs>
5 ไร่เขาบอกว่า
สันหัว
เดี๋ยว
เอาไม่ไหวแล้ว
อาจารย์
<chuckles>
อันที่นี่เจาะ บ่อบาดาลออกทั้งหมดเลยครับน้ำมีตรงเจาะตรงไหนออก
บาดาลใช่ไหมมี
มีน้ำมีอะไร
ตรงนั้นเลย
นี่บาดาลเหรอครับเนี่ย
มีครับนี่ตรงนี้ก็
เหรอ
มี
ใช้น้ำบาดาล
ไม่มีแห้งเลยครับ
ไม่มีแห้งครับเจาะ
กี่เมตรเจาะไปกี่เมตรครับ
ก็ประมาณบางที่ก็
ประมาณ
55บางที่ก็65 เมตร
30 ถึง 60เนี่ยประมาณนี้
เพราะทุเรียนต้นขนาดนี้มันกินน้ำถึง200 ลิตรต่อ1ต้นนะครับ ทุเรียนประมาณ3 ปี 4 ปีขึ้นไปเนี่ย มันใช้น้ำเยอะช่วงมีลูกเนี่ย
แล้ว ชาวบ้านเริ่ม
ครับ
มาดูเรื่องจากทำตามบ้างละมั้งนะ
ครับก็คิดว่าปี
คือ มันมีเยอะครับอายุประมาณเนี้ยแต่ไม่รู้วิธีว่าจะ
ฮะ
ให้มันออกลูกยังไง
จะทำให้มันออกลูกยังไงนะครับ
นี่ไง
นั่นแหละครับหมายถึงว่า
แนะนำให้เขาไปเลย
<laughs> ตัวนี้นะครับ
อันนี้เยอะนะครับ
ฮะ
ดี
พื้นที่เขาปลูกทุเรียนในบ้านนี่เยอะ
ปลูกเยอะตอนเนี้ยแต่ไม่รู้วิธี
แต่ยังไม่
พอดี
รู้วิธี
นี่มาก็เลยมาดูกับ
เม
มาดูโทรมาปรึกษา
พ่อด้วย ครับ
นะครับ
ก่อนอื่นที่จะรู้วิธีฉีดไปก่อนฉีดแบบไม่รู้แหละ
ฉีดไปก่อน
ให้มันโตก่อนเดี๋ยว
ครับ
มันสอนมันเอง <laughs> เรื่องจริงนะ
ฉีดแบบไม่รู้ไปก่อน
ที่ตามงาน
อืม
พอมันเข้าท่าปุ๊บก็ค่อยๆศึกษาไป
มาเนี่ย
ครับ
ทีหน่อย
ครับ
ผมคิดว่าถ้าฉีดตามกำหนด7
ฮะ
วันนี่ผมว่าดีนะผมว่า
เอาแน่นอน
ลองสิ ลองสิ
ลองสิ
สุดยอดเลย
ถ้าทุก 7 วันตัวนี้นะครับ
ครับ
ใส่5 ซีซีนะครับ
ฝาหนึ่ง
ต่อน้ำ20 ลิตรครึ่งฝาเขียวก็ได้ครับ 10 ซีซีหรือ5
ครึ่งฝา
ซีซีเนี่ย
ต่อน้ำ
20 ลิตรนะครับ 20 ลิตรนะ
20 ลิตร ครับ
ฉีดพ่นแมลงจะลดน้อยลงนะครับเราทำง่ายขึ้นสำหรับ เกษตรกรมือใหม่คนปลูกทุเรียนมือใหม่อ่ะ
มันก็ถอดยอดพร้อมเต้เนาะเป็นหน่วยเต้เนาะ
อ้าวมันอยู่ๆเนี่ยดูที่อย่างผู้
แทงถอดยอดพร้อมเป็นหน่วยเนาะ
อดีตผู้ใหญ่ คำพองเนี่ย เขาอยู่ๆมีลูกให้เห็นนะ
มีลูก
มีความพึงพอใจไหมยังงงอยู่นะที่อื่นเขายังไม่มีเอ้า
พอใจ ยังเขาก็ อ้าวทำไมมันมีลูก
<laughs> ทำไมมีลูก
ออกนอกฤดูเขาบอก
อ้าวนอกฤดู
แล้วตอบเขาว่ายังไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันออกมันติดได้ยังไง
เออ
ผมก็ฉีดอาดีนี่บอกเขาว่า
3 ปีแล้วอ่ะ
รู้สิก็บอกว่าฉีดอาดีแล้วมันมีลูก
เออ เออ
ฉีดอาดี
แล้วก็บอกว่านี่ไงเราฉีดเนี่ยมันมี
บอก
เออต่อไป
ลูกเนี่ย
เทคนิคมันมีอะครับ
บอกเลยบอกว่าเนี่ยฉีดตัวนี้ออกลูก
ไอตัวเนี้ ยบอกออกลูก คือเทคนิคมันจะให้ออกมาพร้อมเนี่ยก็ได้
ง่ายดี ชาวบ้านเขาจะได้ มีลูกไง
ผมมาหยุดช่วงหนึ่ง
อืม
พอผมหายไปพักหนึ่ง
ผมมาหยุดว่าหายไป ไม่รู้อะไร ใบเกือบหายหมดเต็มไปหมดเลย
เพี้ยเต็มหมด
อืม
ไม่รู้
เพี้ยไฟลายแดงนะครับพวกนี้ประมาณนั้น
ยุ่งเลย ผมก็กลับมาใหม่อีกโทรหาอาจารย์ปุ๊บ
ต้องกำ
สั่งมาใหม่อีก
อืม
เพราะ
เหมือนเดิม
ว่าฉีดแล้ว
เอา
เพื่อขึ้น
พืบ
สงสัยจะได้
ใบเขียว
ขึ้นเลย
เป็นตัวแทนจำหน่ายเปล่าเนี่ยโซนนี้
<laughs> มีปัญหาหรอครับที่นี่มีปัญหาเราคุยกันได้
แต่ต้นมันก็มันถ้ามาฉีดแล้ว
มี ปัญหาให้โทร
ทำตามว่าผมมาปลูกที่หลัง ถัดไปถึงถนนน่ะ
ฉีดตลอดเลยครับไม่ต้องกลัว
ไม่ค่อยได้แซมเหมือนคนนี่แซมทั้ง
มี
ปลูก20 ต้น
อย่างนี้
ตายไปสิ
อ๋อ
เอามาปลูกใหม่อีก นี่มันไม่เสมอไง
อืม
มันมีสอง แถวนี่
ตัวนี้ใช้ไปเถอะครับไม่ต้องกลัว
เสมอนิดนึง
นะครับรับรอง
ข้างหน้ามันไม่เสมอเลย
อืม
แต่นี้ใบไม่ดีเพราะ
ก็ไม่
นะ
มันมีลูกมันแต่งไม่ได้
สนใจนะ ปลูกแบบหลายวัน
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดตัดลูกปุ๊บ
ค่อยได้มาดูมันเนาะ
ครับ
ไม่มีอันตรายด้วย
ต่อไปนี่จะ
อันนี้เหรอ
ดูแล้วก็
อืม
ลำเพียกบ่อลิง
ลูก
ครับ
ครับ
ติดลูกเยอะ
มาดูทุกวัน
เขารู้เขารู้ก่อน
ครับ
<laughs> เขารู้ก่อนเรายังไม่รู้เรารู้แล้วเรา
<laughs>
ที่เป็นตัวอย่างเนาะ
ก็เอาไว้ศึกษา
โอเค
ดินอย่างนี้ไม่ต้องกลัวตาย
ปีต่อไป
ลา
<laughs> นะ
ท่านผู้ชมแล้วกัน
ครับก็มีอะไรก็ มาชม
ครับ
ของสวนของอดีตผู้ใหญ่
อ่า
คำพองเบ้าคำ นะครับก็
อ่า
เขาใช้อาดีตัวนี้มาตั้ง3 ปีแล้วตั้งแต่3 ปีจริงๆเนาะแต่หายไปพักหนึ่งก็ต้องหวนมาใช้อีก
มาเลย มาถามหาคนแถวนี้รู้จักหมด
รู้จักหมดสิ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เขารู้จักหมดแล้ว
ครับครับ
มาดู
เนาะ
ครับ
มาศึกษางานแล้วก็ มาเอาตัวนี้ไปฉีด
<laughs> อ่า
ลูกทุเรียนจะได้
ขอบคุณมากๆครับอาจารย์
ครับ แล้วก็เกิด
เกิดเยอะ
เขาอยากจะมาเที่ยวเนี่ยเขามาไม่ถูกอ่ะ แล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ติดต่อที่หมู่บ้านดีกว่าครับง่ายดี
หมู่บ้านนี้ครับ
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
บ้านน้องขนาดอันนี้ยังไม่ใช่
หนองขนากของเรา
ๆบ้านหนองขนัก
น้องขนาดครับตรงไปเลย
เออ
ไปดูบ้านไหมครับไปพอรู้มีทุเรียนเยอะนะครับตรง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาใช้กันเยอะๆเราก็ค่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะหาว่าอยากจะมาขายยาอะไรเงี้ย
มา เรามาแนะนำให้ความรู้กับ
บอ
เรามาโดยตรงมา
นั้นดีกว่า โดยตรง
ผมบอกว่า
เอานำความรู้ให้
ใช้ดีจริงๆครับผมก็
ใช่ดีจริงๆแค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้ว
เลยติดใจ
ครับ
<laughs> ก็ภูมิใจแล้วก็โทรมาปรึกษาวิธีการจะออกดอกยังไงทำยังไงพ่นยังไงก็โทรมาหาผมก็ได้นะครับ 0612789488 แล้วก็เบอร์ผู้ใหญ่เบอร์อะไรครับน่ะ 095 601
095-601-3836
อ๋อนะครับ ผู้ใหญ่คำพอง
มาดูงานแล้วก็
ผู้ใหญ่คำพอง
มาดู ให้เขามารู้เขาเถอะ
มาสอบถาม
เนาะ มาสอบถาม
อันนี้นะครับ
มันจริงไหม
ก็
<laughs>
ขอบคุณอาจารย์นะครับดรนะครับ
ด็อกเตอร์ได้ครับ ทีมงานก็
ทั้งหมดทุกท่านนะครับทีมงานนะครับที่มาให้ความรู้
<laughs>
ครับ
นะครับกับ ผมนะครับ
ครับ
เกษตรเนี่ยก็มี
เกษตรเนี่ยอย่างมือใหม่ๆอย่างเงี้ยครับโทรไป
ครับ
ตอนนี้
ปรึกษาได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยว
สองท่านนะครับก็
อืม
มาวันนี้นะครับก็
มาปรึกษา
ได้ปลูกเขาไหมเนี่ย
ขอบคุณมากๆ
ปลูกครับ
ครับ
แต่ไม่ได้ปลูกเยอะขนาด
เดี๋ยวคุยกันได้คุย
ก็
นี้ครับก็คือ
กันได้
เช่นเดียวกันก็เรามาดูความเจริญงอกงามของเกษตรกร
ครับ
เราไม่ได้นัดแนะ
ว่ามา
<laughs>
ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีคนอื่นจะได้ทำตาม
ครับนะ
เพราะว่าจะได้มี
ก็
เงินเหมือนสวนที่ผ่านมา
อืม
50ต้นได้200,000
อืมอืม
<laughs>
เนี่ยพื้นที่ใกล้เคียงกันเนี่ย
ดอก ใกล้เคียงนะอยู่
ดินใกล้เคียงกัน
ลำเพียก
ทำได้
ครับครับลำเพียก
ที่บ่อลิงก็โนนสมบูรณ์ที่หนึ่งที่ใช้ก็มาประจำนะครับนั่นนะ
บ่อลิง เออ
จะได้มีเงินเยอะๆกัน
ก็ ที่นี่ก็ใช้ประจำแต่ว่า
หลายๆคน
เพิ่งมาวันนี้ด้วยแล้วไม่ได้นัดนะผู้ใหญ่นะอยู่ผมมาเลยนะ
ครับ
ตกใจไหม
ตกใจ
ผมไม่ได้ไปนัดแล้วครับไม่ต้องไปเตรียมไปอะไรก็มาคุยกันเลยนะอย่างเงี้ยแม่นกว่า
เนี่ยออกกล้องแล้วเนี่ยออกไปทั่ว โลกเลยเนี่ย
โอ้
<laughs>
<laughs> เอาขอบคุณผู้ใหญ่มาก
ภาพสวน
ครับครับขอบคุณครับอาจารย์
อ๋อครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก็แยกย้าย <laughs> ครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมี พลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา